มามามาพี่น้องกินข้าวอีกแล้วโอ้ยเพิ่งลงจากเวทีพูดได้เนี่ย ไปงานอีเวนต์มา อย่าเฝ้าไล่มากินข้าวว้ายข้าวฮ้อนๆคือเก่า ตำบักหุ่งตำบักหุ่งปิ้งไก่ เออปิ้ง คำแรกคำแรก ย่างตับไก่ย่างกึนไก่พุ่นด้วยค่ะ ดำแต่เพราะว่ามัน ตับไก่เนาะมันเลยดำ อืม เดี๋ยวเขาฮ้อนๆป๊าดมาแซ่บอ่ะ ข้าวแลงข้าวแลง อืม กึนไก่กึนไก่ซื้ออยู่ปากซอย <laughs> บ่แม่นแล้วก็ย่างเอง อืม มีหอดไข่อ่ะ อืม แซ่บครับ ขาวๆนี่ในบักฮุ่งอ่ะ ในบักฮุ่งก็กินได้เด้อ ต้านมะเร็งบ่ซั่น ที่ไหนได้ในมันเหี่ยขี้คร้านเก็บออก แม่นอีหลีค่ะแม่นอีหลี ต้านมะเร็งได้เด้อในบักฮุ่ง คันมันหล่นก็กินได้ค่ะ อืม ตับตับตับ อันนี้บ่ได้ย่างนะ เว้าใหม่บ่ได้ย่างทอด ทอดแบบไม่ให้อมน้ำมัน ใส่แต่รสดีพอนะคะล้างให้สะอาด ใส่แต่รสดีพอค่ะ วันนี้ไม่ ไม่รับประทานขนมจีนนะคะ อืม ทานข้าวเวลาไหนให้อร่อย ทานมื้อเย็น สามเวลารวบเดียว แต่ที่จริงต้องทานตอนเช้านะคะ ตอนเช้าก็ทานขนมปัง วันหยุดก็ ไม่ต้องทานเบิดมื้อก็ได้ อืม ตำบักหุ่งใส่บักกอกอืมน้ำปลาร้านัวๆเนี่ยก็สิว่าตัวได้บักกอกได้เนี่ย ช่องเพจเพิ่นว่าบ่ให้ร้องเพลงกันบ่ผ่าน มันยังบ่ผ่านสตรีม ข้อยก็เลยแต่งตัวไปร้องอยู่พุ่น ไปร้องอยู่ช่องแหล่พุ่น ช่องแหล่ช่องดำ ช่องต่อต่อพุ่น เอออยากร้องเพลงหยังก็ร้องโลดบัด <laughs> ก็เลยไปขึ้นเวทีพุ่นลงมาก็หิวข้าวบัด ก็ไปร้องเพลงมา ว่าสิว่า โอ้ยมากินตำบักหุ่งอั่นอ้างก็แต่งตัวงามปกติข่อยแต่งตัวงามซุมื้อนะ อืม คลิปยาวคลิปยาว อ้าลืมใส่ตุ่มหูสิไปได้ถ่ายใหม่บ่เนี่ย